วันที่สองที่ลืมตาดูโลกของน้องๆค่ะ น้องชื่อน้องต้นหอม หอมป้อม หอมด่วน ผักไผ่ ก้อมก้อ น้องต้นหอม หอมป้อม ผักไผ่ หอมด่วน ก้อมก่อ อยู่ด้วยกั๋นนี่เนาะ เนี่ย แม่หวงลูกน่าดูค่ะ ไม่พอใจ ไม่พอใจที่มีคนมาดูลูก นี่ นี่ เอ้ย น้องตายังไม่แตกเลยนะคะ น้องตายังไม่แตกเลย ตายังไม่แตกกันเลยค่ะ เดินจุ้มจ้ำจุ้มจ้ำ อันนี้เราใส่ อุ๊ย อุ๊ย นี่เราเอาผ้ารองเขาไว้นะ
นอนอยู่หั้นเจ้ามันตึก